จับตากีฬาไทยวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องแชมป์วริศ สอนบุตรนาคนักเทนนิสดาวรุ่งหน้าใหม่ของทีมเดวิสคัพไทย สองพันสิบสี่ ค่ะ วริศ สอนบุตรนาคหรือน้องแชมป์นักเทนนิสดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดที่กรุงเทพ เป็นลูกคนสุดท้อง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปีที่สอง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต น้องแชมป์ได้เริ่มเล่นเทนนิสตั้งแต่วัยเด็ก โดยมีภราดรศรีชพันธ์ อดีตนักเทนนิสมือเก้าของโลกเป็นไอดอลมาโดยตลอดค่ะ
ตั้งแต่อายุแปดขวบครับ ก็เห็นพ่อเล่นเทนนิสมาก่อนก็เลยแบบลองเล่นดูก็ติดใจชอบในกีฬานี้ครับ แชมป์ประเทศไทยทั่วไปถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ก็แชมป์ ที ไอ ที พี มาสเตอร์ครับ ก็พัฒนาฝีมือเก็บแรงอาชีพไปเรื่อยๆครับ ก็ตามรอยพี่บอลประมาณนี้ครับ ก็พี่บอลครับก็เป็นโค้ชของผมด้วย ให้ฝึกความอดทนก็มุ่งมั่นไม่ท้อไม่ท้อถอยครับ ก็เสียใจครับ เพราะถ้าร่างกายรับไม่ไหวก็ก็ต้องเลิกครับ
และล่าสุดในการแข่งขันเทนนิสประเภททีมชายเดวิสคัพ สองพันสิบสี่ โซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่ม สอง รอบแรก ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมฮ่องกงที่ผ่านมา วริศ สอนบุตรนาคก็ได้ลงทำการแข่งขันเดวิสคัพเป็นครั้งแรกร่วมกับปัชญาสโร ณัฐนนท์ กชาปนันท์ และวิชยาตนเจริญชัยกูล ซึ่งวริศได้ถูกให้ลงเล่นในประเภทเดี่ยวสลับมือพบกับฟิลิปคิง ผลการแข่งขันปรากฏว่าวริศนั้นไม่สามารถต้านทานความเก๋าของฟิลิปคิงไว้ได้ ทำให้แพ้ไป สามต่อศูนย์ เซตค่ะ หลังเกมในมุมมองของพันเอกไกรเพชรวรสมบัติ กัปตันทีมเดวิสทีมไทยกล่าวว่าวริศนั้นเล่นได้ตามแผนที่วางไว้ ถือว่าการแข่งในครั้งนี้เป็นการเก็บประสบการณ์ที่ดีค่ะ
สำหรับวันนี้หนึ่งหนึ่งก็เป็นเป็นแผนสองที่วางไว้นะครับ อย่างที่ทราบว่าของเราเนี่ยเป็นนักเทนนิสรุ่นใหม่วันนี้แต้มแต้มแรกอาจจะเร็วไปนิดนึง จริงๆถ้าได้สี่เซตเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นครั้งแรกของวลิตด้วยในการเล่นแมตช์ในระดับเดวิสคัพเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะกดดันนะฮะเลยเล่นไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่แต่เซตสองเซตสามก็ดีขึ้นทำให้เด็กได้ประสบการณ์มากขึ้น
ขณะที่วริศ สอนบุตรนาคเปิดเผยว่าการแข่งขันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องเล่น สามในห้า เซต ซึ่งก็รู้สึกกดดันอยู่บ้าง แต่การแพ้ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป
ก็ กดดันนิดนึงครับ เพราะเป็นแมตช์แรกของผมที่แข่งเดวิสคัพ ก็พี่เขาก็ประสบการณ์เยอะกว่า ตีแน่นอนกว่า ผมก็รู้สึกตื่นเต้น ตีหลุดบ้าง ดีได้บ้างครับ
ขณะที่ผลงานของนักเทนนิสเดวิสทีมไทย สองพันสิบสี่ ในรอบแรกก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ หวดชนะทีมฮ่องกงไป สี่ต่อหนึ่ง คู่ ส่งผลให้ผ่านเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จไปพบกับคูเวต ซึ่งจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายนนี้ ต่อจากนี้ค่ะก็จะต้องคอยติดตามชมผลงานพร้อมกับส่งกำลังใจเชียร์ให้กับน้องแชมป์วริศ สอนบุตรนาคกันต่อไป ว่าจะทำผลงานในศึกเทนนิสเดวิสคัพ สองพันสิบสี่ กลุ่มสอง รอบสอง ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน สารินี อินทโนถ่ายภาพ วราพรเหลืองสวัสดิ์ รายงานค่ะ